อเล็ก mm hmm. กลับมาจากกีฬาใช่ไหม mm hmm. อันนี้ไม่อร่อยแล้วเอาแตงไปใส่ไมโครเวฟ mm hmm. มันร้อนนะสิสลัดด้วยเหรอ mm hmm. <laughs> หิวเหรอมาจากมาจากเล่นกีฬาหิวอะ่ะ mm hmm. เหนื่อยไหมอ่ะ mm hmm. เหนื่อยมากค่ะกินเยอะๆนะรัก mm hmm. อเล็กนะอเล็กรักแม่ปักร mm hmm. ักแม่จุ๊บ ทำหน้าจุ๊บๆชีอย่าล้วะเอออายออเล็กอายโอเคกินข้าวนะจะไปอาบน้ำเข้าใจไหมครับฝรั่งทำอะไรฝรั oh. <laughs> ่งจะแอบอะไรคนไทย I'm making u uh, food for lunch tomorrow ฝรั่งแอบห่อข้าวแยะ หอข้าวมัพอแกได้อะไรกินน่ะมัลส์มัลส์อะไรสั่งทีโอลดสว่าหาดูมัพอแกแซลมอนคอร์นสลัดสลัดลิดนิดน้อยทำแค่นี้ก็ทำหอข้าวเนอะ too small tomato ก็ถ้าแม่สลัดแต่ช่วยแกเด้อมิก ฉัน่เอ่าจะทำอะไรต่อฉ h นต้องทานของรรยาง e น e ะไร้านะล้างจานัน่เข้าจต้องทำ n ันเมื่อฉันมรอ้าวแล้วก็ต้องล้างสิ่ัว้งฝรั่งกลก็ต้องล้างกั้น่

เขาไปไฮยัมปิ้งและลองจัมปิงเช่หมอ่าเขาไม่ได้ไปจัมป์ลงมาดิลงเขาวปสโลงจัมปิ้งใช่ไหมเขาเกียรติมากมากโอ้โหฝรั่งบลอถนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กราสนะกุลนะกราสน่ะโอ้โหฝรั่งมั่วแล้วเอาสกอตไบอมั่วแล้วมันคาวนะเห็นไหมไฟ anywhere กูเฟื่องดูฮ่าทูฟะเนี่ยแต่ดูโมหุ้นเกวินกัเแมลาสทําตามหรือเปล่าฝรั่ง Yes Queen Yes my Queen Yes sir ห่อข้าวเลยเมื่อวานห่อหอก

งานในเรกของพอบ้านทำไปช่วยหน่อยเย็นปะเวาเย็นปะินบิที This is not help I do เย a h do i not help you I do it for you เยอะเ h e ิท i เย็นปะทินอย I not you not น I not คุ้นใจเย็นปะทิน I not l d Swedish เหรอ เอสมาเพาะช้าไปเลเล็กหมดยังเฮ้ลอยเลยอิ่มไอิมอืมกินไปกินไอติมด้วยกินไอติมด้วยเล็กกินเยอะนะลูกจะกินไอติมด้วยอเลนดีกับเมลมกเกับเมลเล่ เออกินไปงั้นนะกินได้โอเคฝรั่งขอบคุณนะล้างจานให้ย่าอยูขาวขอบคุณครับพ่อพ่อยาไอขอบคุณฝรั่งมือสี่ย่าโอเคไหมโม is go to normal you do dishes no huh? when you make food yeah you want to make food or you want to I do dishes no problem เออ good Because we must think of family food. If you are food, it's not good. Oh, I cannot eat. Yes. Chip, I do waffle very good. Waffle? waffle? Waffle is not food? Yes. No. It's very, very really good food. No. Waffle and I can do toast. Toast may be food, but waffle is not food. And I can make uh, spaghetti sauce and sauce. แค่นั้นแหะตันนี้กินเนื้อสองโอ้ยมีขนมปิ้งนะมีขนมปิ้งเสร็จแล้วใส่ทำมะไรทำซอสชิคกี้นโอเคฝรั่งขอบคุณทุกคนก่อนอ๋อขอบคุณครับคนไทยขอบคุณฝรั่งนะล้างจานให oh okay, oh, so okay, ah, okay? ้โอเคนะ Very nice งอยู่เสขอบคุณครับเออบาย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 คุณไป